โอ้
นี่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ต้องของงบประมาณปีนี้ของแม่ซื้อเลยนะฮะเบิกงบประมาณเลยนะฮะ
<laughs> อื ม
นี่ชุด military set จ้า
ชุดใหญ่
เป็นชุดทหารรบจ้า พร้อมกับแผนที่ว้าพร้อมรบเนี่ย
อ๋อไอ้แผนที่
มันมีอะไรบ้างจ้ะ
เมืองพวกนี้มันชอบลบอยู่แล้ว
จะบอกว่า ในกล่องเนี่ย ในถุงเนี่ยมีสองร้อยชิ้น เป็นยังไงจ้า
อืม อุ้ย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 โห
นี่ไงฮะเป็นไงฮะ มีอะไรบ้างฮะ มีรถจี๊ป นี่รถนี่เหมือนสงครามเวียดนามเลยนี่มีนี่
โอ้เนี่ยตัวทหารอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ
มีกระสอบทราย มีเต็นท์
โอ้เนี่ยป้อมปราการโอ้ยตาย
มีนี่ มีหอคอยด้วย มีรถถังไหมรถถังมี
รถนี่มีกี่คันปะล้ำปะเหลือจ๊ะ
นี่เขาเรียกว่าไม่ต้องซื้อชุดเล็ก ๆ เลย
โอ้
ซื้ออันนี้อันเดียวแล้วจบเลย
รถเยอะมาก
มีเรือด้วย โอ้ยแม่เจ้า
โอ้ยเรือรบ
นี่
นี
ภูเขาก็มีให้
่
โอ้โหแม่เจ้า
นี่รถถัง
จรวดมีไหม มี
โอ
อ่า
้
นี่อะไรเนี่ย หอคอย อ่าโอ้โห
โอ้ย เยอะอ่ะ ต้นมงต้นไม้
รถถังเรือน้ำมี
เรือดำน้ำ
คอปเตอร์ เรียกได้ว่าไม่ต้องมานั่งซื้อกล่องเล็กๆแล้ว
โอ้
แล้วตัวทหารมีไหมฮะ มีกี่สีฮะ
หินเหินอะไรก็มีหมดเนาะ
ไปจินตนาการการสู้รบทหารสู้รบกันมีสองสีฮะสีเขียวกับสีแดง
เออ แล้วเสร็จแล้วอะเล่นเราก็เก็บใส่ถุงเนาะถังน้ำมงถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเนาะ
ใช่ นี่เราไม่ได้เรียงนะแต่ถ้าเรียงอ่ะมันจะเป็นสนามสวยมาก